มาดเน ตกมาถึงสมัยนี้โยมฟังลำไหลกว่ากันกับฟังเทศตามสังเกตเบิ่งแล้วเอิ้นก็ได้กว่ากันดีแม่เอง นะ โอ้ยน้อแม่กันว่าฟังเทศนั้นจมว่าเหนื่อยมือนอบทั้งเหงาหลับเหงานอน ดอกก้อนใจบ่แข็งกาเก็บขาแล้วปัดยังแอวปวดปลาไหล แม่นี่เอ๋ยพระเทศแหล่เงินแถมสมภารว่าท่านได้พ่อใบ เหลียวบางโมนกเขาปัดบินเขา มัวกายม นอน นอน สมหัวใจกะโยมนั้นอยากเอาลำมาเป็นเทศอยากให้เจ้าหัวหลานจานสำรองนี่ละลกขึ้นฟ้อนดอกทั้งจอนพาสบู นางน้อยโยมแม่แต่ว่าทำพระองค์ห้ามทั้งวินัยเพิ่นกำว่าตั้งแต่อัตตามา ไปเที่ยวหาเทศแหล่เดี๋ยวนี้ เพิ่นกะสั่ง นาง จังสิขอบอกไปสากอนกันฟังธรรมบอกคือลำกับเพลงสิตั้งกันนอกคนสันนะหมอลำนั้นสัมปะเปตั้งแต่เขาสิว่าผู้มักหา อยู่เรื่อยผัดได้เจ้าชอบพระไทย นะละนั้นเด้อเทศจังสันกะบ่ได้ เทศจังสีกะบ่ได้อันใดบ่สมควรมาจนใจคนดูบ่ถูกหูคนฟังจังคอยจ่าทั้งจา อ้าวน้อแม่บัดบายมนั่งฟังแหลดตากะใสหน้ากะซึนนี่แม่เองบาดไม่ออกบ้านเอื้นพ้นดอกหวา มานั่งฟังเจ้าหัวลานจันสำรองนั่งเทศแหล่ผู้ลังคนนั่งเบิดหน้าอยู่แท้แหล่ขีดตาหน่อยกะบ่แก่แม่ใจ เอ้ย น้อแกออกในแม่ขีดตานั่นแพงเวน ตากะบ่แก่แล้วเบิ่งเบิดหน้าแท้แหล่แท้แหล่อยู่ปวดออกโลดสิไปทางหลังละถูกใครก็ไม่เกี่ยวโลดว่าสันเด้อ เอามาบัดนี้ยาโคฟังไม่ออกเท่า เพื่ออีสำเนา บอกเนื้อหางออกตัวเนยคงเป็นจริงเหมือนตัวอย่างบ่แม่นปั่นเรื่องเว้า ลาวสมยานดอกสันสาย นี่ละเนาะผลบาปผลบาปหาย บ่ว่าแต่กันเบาหนักออกตนเอ๋ยผลบาปหายที่คนบ่พากันกลัว พระเลยจัวเพิ่นเสร็จสอนกะจังมันมาตัวต้มน้ำมาบ่เปลี่ยนตัวบ่คิดพ่อน้ำล่างใส่งามงามน้ำอยู่เอง ยามบ่รนของแข็งบ่รู้จักบ้านดาวบ่หนาวจ้อยบ่พังไป นะเปิ้นยังว่าขึ้นสว่าผลบาปให้ บ่ว่าแต่ดอกเบาหนักมันน้ำหักน้ำฟันบ่ปล่อยวางดอกบ่น้อยว่าแล้วก้อยใจตานเผยว่าจาเอื้อนบอกสั่งออกคนเอ้ยโอ้ยโทษความผิดยังยัง อาตามายกโทษแล้วอภัย ให้กูสู่แนว นะเมื่อโยมโหคักแล้วอย่าไปก่ออีกคนสองตรองก็เด้อสิทำหยังบัดพาดมาสิลงห้องน้ำในคลองยังมันแห้งโอ้เนียนเอ้ยอยากวิ่ง แลน บัดน้ำเอ้ขึ้นมาแทนบ่อาจแล่นได้ดังเขากันเกินดวง บอกว่าตาย นะ คือกันกับผลบาปให้ที่เฮาบ่พากันกลัว ผู้ใดก็บ่เห็นผลยอมมีการสับประดนบาบาบ่มีหยังจอยหาทางคอยความทำเลื่อยบ่กว่ากับแม่แต่น้อยอันยาเพียงเล็กน้อยอาจพันล้าง เกวิตคน นะเจ้านั้นแก่จนคนอ่อนบาปแม่สนอย่าไปสนดอกกองกำปล่อยทำแต่กองการก็กุศลตะพองมวยด้วยว่าทั้งไปนามันยังหนาแสนยานอันแนวแกบ่มีศีลบ่มีทานอันแนวแกจังเจ้าโน โตเจ้าเกิดโดนแม่ใหญ่ตุนเอ้ย นะว่าให้ฟังเพียงสำนีแนะนำปองที่ควรเหมาะดอกตุนเอ้ยคงเข้าใจแล้วตี เนาะเสียผักเนาเศร้ายนสาธุชนผู้ฟังแล้ว อย่าจำเป็นแบบอย่างเด้อแม่เด้อก่อนจะหยุดเอวังสิแถมพรต่อไทยยายเท่าอยู่สบายเด้อตุนเด้อออกตุนเอ้ย นาง ออกตุนเอ้ยนับตั้งแต่เม นี้ ให้มีแต่ดอกความสุขโลกข้าตกจะได้มีดอกมาตองให้เจ้าสุขเกมันเสมอมันกันเจียเก่าให้แม่ต้นลูกตุ้มลูกเต้ากันไปนาโยนสบายแม่นว่าลูกของยายต้นนั่นวันใจนี่แล้วเปิ้นที่ทำกันข้าหากำไรก็ให้ได้ง่ายง่ายขายเป็ดย่างไก่ย่างจะตั้งนั่นในลังอมขายขนมข้าวต้มผัดมีแตงโมสิงคโปร์นมฟังกระตัวกระเด็นกระเลืออ้อยสิไข่ต้องไก่ใส่หน้าเรียกาเสียใหญ่เงินในไหลลึน ลึน ลึนลึนก็ตรงเจ้ามือละแสนดอกแน่เด้ นางออกตนเอ้ยย่ำมาเจ้าออกจากนี่พระลามีได้โยทรงกะเนเด้อสมประสงค์ทุกด้านในดีได้กูสู่แนวกับทั้งแม่ออกแก้วบ้านดงเมืองผู้ฟังเทศโยนี่ก็คือดังเดียวกันเด้อเมเด้อให้มีสันละสันโสกำลังมีดีดนมีรถดนมีล้อเงินขายเข่าขายพอให้ได้เทละหาบกะตาดอกแม่เด้อการทำให้ทำนาปีเดียวให้ได้เข่าดีล้นดอกเดินลายย่ำมาฝนตกหงย่ำมาฝนตกหงเทลงน้ำล้น ทงอีแม่เอ้ยฝนเทลงน้ำขังเต็มภู ลูกกระปูยำหนูยำบักหอยเชอรี่ยำยาโซมี เด้อแม่เด้อ นะสาธุ แม่ใหญ่พ่อใหญ่บ้านดงเมืองมาฟังเทศฟังธรรมมาเสียมสมภารทำบุญสร้างกุศล ข้าบ่ได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วกับพี่นาป้าไม่ให้ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบักหอยเชอรี่หนูก็จะสมากัดเขาเด้อหูจักแน่พี่น้องผู้ทำบุญนั่นน่ะ อันผู้มาฟังเทศมื้อนี้ก็บ่ได้แถมสมภารบ่ได้ทำบุญน้ำเพิ่นนั่นปีหน้านะกัดรถให้มันล้มลาดฟาดบักหอยเชอรี่เอ้ย อ้าวน้อแม่บัดนี้สิโง่มาเข้าเลี้ยงจบบนบาทสำเนียงนะตาฟังก่อนต่อไทยยายตุนกับลูกสาวเพิ่นสีเบา กะจอมเจ้า ให้นางฟังแล้วละนา สัตว์ทาย โย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย นอ